พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ชนอิสราเอลต้องเหนื่อยยากจากการเดินทางไกลเพื่อเลี่ยงแผ่นดินเอโดม เขาทั้งหลายรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำ และหมดความวางใจในพระองค์ พวกเขาไม่เคยสำนึกยินดีต่อสิ่งที่พระเจ้าประทาน ไม่เคยรู้สึกว่าพอ ไม่ว่าภายหลังจากได้รับมานนาหรือสิ่งอื่นๆ สิ่งที่ทำเป็นเหมือนการดูหมิ่นพระเจ้า ซึ่งการกระทำที่ไม่ดีนั้น มีการบ่นว่าพระเจ้าและโมเสส พระองค์ทรงส่งงูพิษมากัดประชาชน ทำให้ชาวอิสราเอลตายเป็นจำนวนมาก สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาทั้งหลายมีความกลัว และต้องยอมจำนนจากการที่พระเจ้าตีสอน คนทั้งปวงไปหาโมเสสและได้บอกว่า พวกเขาได้ทำบาปบ่นว่าพระเจ้าและโมเสส ขอให้โมเสสทูลวิงวอนพระเจ้าให้ช่วยเหลือ ซึ่งพระเจ้าทรงจัดการช่วยปลดปล่อยด้วยวิธีอันน่าอัศจรรย์ โดยให้โมเสสทำรูปงูโลหะติดไว้บนเสา ผู้ที่ถูกงูกัดและมองดูงูโลหะนั้นก็จะรอดชีวิต ในการกระทำนี้เราต่างรู้ว่า พระเจ้าไม่ได้ให้มองเพียงรูปงูโลหะนั้น แต่เป็นการยกสายตาไปยังพระเจ้า และพระองค์จะทรงเยียวยารักษา เรื่องนี้เป็นสิ่งที่บอกคริสตชนด้วยว่า ไม่ว่ากรณีใด ทั้งจากความรู้สึกเหินห่าง ความอ่อนแอ ความสิ้นหวัง หรืออื่นๆ เรายังคงมีพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยเยียวยาได้อย่างแน่นอน พระเยซูเจ้าทรงสามารถช่วยเหลือบรรเทาจากอันตรายและความทุกข์ ซึ่งวิธีการตามเหตุผลของมนุษย์ไม่อาจทำได้ นอกจากนี้ผลร้ายอย่างที่เรารับรู้เรื่องงูพิษที่ปรากฏในอดีตที่ทำให้ต้องตายได้นั้น เรายังคงได้สัมผัสกับผลร้ายที่ทำให้ต้องพบความตายเช่นกัน เมื่อเรามีความอยากในทางผิดและยอมทำบาป ซึ่งมันจะทำให้ต้องถูกทำลายนิรันดร เราจึงต้องมองไปยังพระเยซูเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน หรืออาศัยพระวาจาของพระองค์ที่ทรงคุณค่า จงอย่ามัวรอช้าในการทำสิ่งง่ายๆนี้ และทำให้ได้รับผล เราไม่ควรเพิกเฉยต่อการช่วยให้รอดของพระเยซูเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า จงรีบเข้าใกล้พระเยซูเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นที่พักพิงและพร้อมเยียวยารักษาเราทุกคน
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระรักถึงแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด